พี่น้อง ลุยบ่ ลุย เจสัน ลุย
ลุย
<laughs> ไปหาอีกแล้วพี่น้อง รอบสุดท้าย บ่มีคำว่ารอบสุดท้ายดอก เก็บเห็ดก็ได้ <laughs> ระวัง ระวัง เจสัน เดินระวัง มาหาเห็ดดำอีกแล้วพี่น้อง เห็ดแตรขาเหลืองนั่นล่ะ นะ นี่หาอีกรอบแล้ว หวังว่ามันสิมีให้เฮา งวดที่แล้วมันมีอหย่างอะ ดอกดำๆ มันดอกน้อยๆ หลายอยู่ โอเค tack så mycket.
Jag hoppas det.
Okej, försiktig med den, okej? เอาไหม ไม่เอาเนาะ
No.
Va?
Den här äter man i Thailand.
Inte skalbagge.
Aha.
Och det kan
แมงกุดจี่
Skalbagge.
แมงกุดจี่
แมงกุดจี่
Ja. <laughs> Ja, svamp. Vi vill inte ha det där svamp. ไม่เอา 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 หืม
Det.
ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอา
Svamp.
Ja, ไม่เอา
Det är svamp.
ไม่เอา นี่พี่น้อง เห็ดขาเหลือง Så.
Jag kan plocka, måste plocka svamp.
Så.
Svamp påse.
Ja.
Nu kan det.
Den.
Och så.
Ja. Så. Så. Nej.
Nu.
Vänta, vänta, vänta. Akta, akta, akta. Här också.
Åh, där också. Du kan ta den.
Ja, jag kan ta den.
Oj. Nu.
Så. Den också. Så. Lägg i den. Så, du kan hålla kniven istället. Så, nu vi kollar igen.
Jag måste skit. Okej.
Ha?
Kan jag äta?
Jaha. Ja, det är den. Vi kan äta den.
Ja.
Eller?
Ja. Vi kan äta. Och det kan hänga också. Svamp. Kan jag äta?
Ja.
Ja.
Vänta.
Nu kan jag också hänga.
Nej, behövs inte hänga.
Jo.
Så, kom. Här. Öppna. Så. Oj, det här också. Så.
Det kommer den också på.
Ja. Där, jag måste klippa bort foten först. Så. Nu är det bra. Så. เห็นไหมเพื่อนนะ Oj, försiktig. Försiktig, okej? แม่ เฮ้ย ใส่ อยู่ไสล่ะ
อยู่ทางพุ้นไหม
ได้หลายบ่ล่ะ <laughs> อยากหัวในสัว เอ้ย
สิได้เป็นกลุ่มใหญ่ก็บ่ได้นะ
กลุ่มใหญ่ๆ บ่ให้ บ่มีกลุ่มใหญ่ให้เลย มีแต่กลุ่มออตอแอแตะ บ่แม่นกลุ่มอ่อนเลย มันเป็นดอก ทีละดอกสองดอกนะ แต่ละหม่องก็ได้
เขามาหาเราดู
เฮ้ย หาแล้วก็บ่ออตอคือเก่าล่ะแม่ มันก็บ่ได้เป็นกลุ่มให้เฮาคือเก่า
ได้หลายอยู่เด้ล่ะ
ไป เจสัน ไป นำหน้าไปเจสัน มันคนหาเห็นนั่นนะเจสันนะ ถุงนั้นนะ มีแต่มันแด้ มีแต่เจสันน้อยหาเห็นนะ เอ้ย ตาดีเพิ่นนะ นี่ <laughs> ไปละ มาตา มาตา จ้า อักตา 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 อักตา
อ่ะ จับ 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 ว่าแล้วเราก็ได้ เห็นไหม
โอ้
ไหน
กลุ่มพ่อบนกลุ่มอย่างนั้นนะ
เอาป๊าป๊าเข้ากล้องด้วย
ว้าว
ดอกยังงามเลยคุณน่ะ เออ เดี๋ยวทุกคนมา เห็นไหม เห็นไหม
<laughs> ใส่ถุงแน่ ใส่ถุงมาจ้ะ
Måste vara i påsen, inte i korgen.
โอเค โอเค เอา เอา เอาเปิดให้แม่ นี่นะ
Nu, tack! Nu så mycket på
ดูด้วยป๊าป๊า
Svamp.
Nej, se här.
นั่น เห็นไหม โอ้ย อย่างสวยเลยคุณนะ
เออ
โอ้ย
ขี้กวางนะ ขี้กวาง อ่ะ มานี่ อันตาเจสัน
โอ้ ป๊าป๊า
พี่น้องเอ้ย ได้กลุ่มมาละ
นี่เด้ นี่เด้
ได้เป็นกลุ่มละพี่น้อง
อันนี้ไม่เอานะลูก อันนี้ไม่เอานะ
ได้เป็นกลุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กลุ่มน้อยละ กลุ่มน้อย ครอบครัวน้อย ประมาณ 15 คน 15 ดอกพี่น้อง มาเก็บแม่เอ้ย เพิ่น <laughs> โอ้ พุ่นน่ะ มือ พุ่น พุ่น
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก แป๊บนึง
เอ้ย
มันเป็นครอบครัวนี่บ้าเห็ดอีหลีตัว
พุ่นน่ะ ผู้อยากได้เห็ดอะ
เบิ่งขอเดี๋ยวเดี๋ยว
Titta mamma lite, det var
เอาใส่นี่ อันนี้ อันนี้ ใส่อันไหน อันนี้ตี
Titta, jag har lite, varför är du mycket?
เนี่ย เอาแม่ตัดเลยนะ เนี่ย เห็นปะ เห็นปะนี่
นั่นล่ะนะ เห็นละ
เอา
นี่
เอา พูดเดี๋ยวพูดพอ
Jag har på plats.
Ramla inte där. Det vill jag.
นี่อีกบ่
นี่
มันเก็บก่อน
เก็บสำนวนเนี่ย
อ่ะ
นั่นนะ เก็บเอาเลย
อ่ะ
Lite där.
Inte här.
โอ้ย ผู้ไหน นั่งก็ได้
เอา แม่เอาให้
Lite där många.
เอาเดี๋ยวแว่นตาสิ เจสันเอ้ย
นี่
เอาแม่จะเอาให้ดอกเว้ย โอ้ อันนี้ไปหอดขี้
นี่ นี่ นี่พี่น้องเอ้ย งามหลาย
Inte ramla.
ฮะ เนี่ยมันต้องอยู่เป็นกลุ่มนะพี่
เอาไปเนี่ย
เอา นี่บ่ เดี๋ยวเอามาที่ตักก่อน
อ่ะ เจสัน เพิ่น <laughs> เป็นแขว
เด้ลูกเด้
ใส่
ตาดีๆ นะแม่
เนี่ย
นั่นเด้ เออ
โอ้ เอาต่อคือเก่าหั่น
เอาเลยคือเอา
<laughs> หมา ไป
ไป มันน่ะ ไป ไปทางนั้น
Hoppa.
Försiktig då, hoppa.
Jag ramlar.
Oj, oj, oj. อ่ะ บูแล้วอีแม่ หามัว
Det kan jag äta.
Ja, det kan också äta. โอ้ย เล็มเลย หมาน้อยเล็ม หมาน้อยเล็มเห็ดน้อยๆ ขึ้น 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 ขึ้นนะ มีการอันนั้นออก เว้ย ดีแต่สู บักหล่าเอ้ย
Yes.
ขึ้น ขึ้น หาหูใส่อะ ไป ทำมันละ
Svamp.
Klart. มึงดูพี่น้องเอ้ย มางามแท้ มึงดู Fint. เห็ดซุมนี้มันมักลี้ มักลี้อยู่ตามขอน อยู่ตามขอนไม้นี่น่ะ
ฮะ
เห็ด
เห็ด
เออ เห็ดมันมักลี้
Where?
Borta.
Borta? โอเค
ได้อย่างไรแม่เอ้ย คือดังสั้น เฮ้ย เห็นแม่นั่งบ่ได้ต้องไปมึง <laughs> หมาน้อยเอ้ย เฮ้ยเนาะ เห็ดหนังไก่เต้ ใช่ โอ้ เห็ดหนังไก่
Jag kan äta.
Vad det är?
Svamp. โอ้ย เห็ดอิหยังนะ แหละ มาตามรอยขาบุกนำกันเท่านั้น หม่องย่างๆ ดีๆ บ่ปะ มาตามบุกนำคน โอ้ เพิ่นน่ะ เห็ดเพิ่นน่ะ มันเห็ดหยังนะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
เห็ดหยังนะพี่น้องดู ฮะ ฮะ เจสันเอ้ย ก้ม บุกป่าหาคนได้เนี่ย เออ กันไปหาแม่ อ่ะ เพื่อนๆ นะ นั่งหันนะ โอ้ย อยู่ในหลืบแท้สู เพื่อนนะ
บักหล่ายืนอยู่นี่ลูก นี่ นี่ มายืนอยู่นี่เร็ว มาพี้ มาพี้
หันละ มันอยู่หันละ นี่ โอ้ย พี่น้องได้ละ นี่พี่น้องเอ้ย
เอาติ เอา จับถุง อยากจับน้ำ
เพิ่นนะพี่น้อง
เขาอยากจับน้ำ
ตัดเลย ตัดขาเสียเลยพี่น้องเอ้ย ง่าย
ๆ เออ มันมีแต่ดอก ดอกใหญ่ๆ เป็นพุ่มอยู่พุ่นนะ
โอ้ย พุ่นนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่แหละพี่น้อง ของแซ่บของหมาน นึกว่าสิบ่ได้หลายละ <laughs> นึกว่าสิบ่ได้พอสองสามคาบพี่น้องเอ้ย นี่ได้ประมาณจักคาบแล้วนะ ฮะ พอสามคาบบ่ เพิ่นนะ เจสันนะ อยากแก็บอะ อยากแก็บอะ
เอา
เฮิ่น เฮิ่น
เอารากนำ เออ เอาโชว์ โชว์
เออ
มาเด้อค่ะเด้อ เก็บเห็ดนำกันกับครอบครัวสวีเดน พ่อแม่ลูก โชว์ เอาเบิ่งอีก เบิ่ง มีอีกบ่ลูก มีอีกบ่
เกลี้ยงแล้ว
เอา แม่นหยัง
เจสันหักขาถิ่ม หักฮากถิ่ม เจสันว่าหั่นนะ <laughs> เฮ็ดเป็นเนาะ มึงเด้อ หักฮากถิ่มอะ แม่นบ่
เออ นี่เด้
แม่นอยู่ติ
นี่เด้
เออ เพิ่นนะ โอ้ย หลบอยู่ในอัน
เอาติลูก เอาเลย
เอา ทอดเด่น
บอกละ เอาเร็ว เอาดึงออก
เฮิ่น เฮิ่น เฮิ่น
ดึงเลยลูก ดึงเลย ฮะ เออ
โคที่
คือเก่งแท้วะ เอา
Bra.
ไป
นี่พี่น้องเอ้ย ได้ถุงอยู่ ได้ถุงหิ้วอยู่พี่น้อง <laughs> เอ้ยนะ นี่ไง โอ้ สวยไหม
โอ้
Fint, är det fint?
Ja.
เฮ้ย
อะไร อะไร
นี่ไง
อะไร ฮะ ฮะ แต่
ไป ไป Lägg in. Du kan lägga in.
Vänta, ska jag kolla?
Okej, ta bort den.
Måste komma på, det måste ta bort.
พุ่นนะ พุ่นนะ บีละ บี
Nu!
Nu är det bra. Så.
Ja!
โอ้ย พี่น้อง เกือบเน่าแล้วพี่น้องเอ้ย เอาบ่ เอารถเนาะ โอ้ย โอ้ย ตาย นี่ดอกมัน
Bra!
Ja! Ta den!
Jag inte är.
โอ้ย
Det är bra. Nu!
Okej, här. Så. Ta benen också. Benen gott.
Det är de som ska äta.
เห็ดหยังนะพี่น้องเอ้ย มึงดู งามแท้ เป็นตาย้านคือกัน
Svamp!
เห็ดเด้อพี่น้อง ป้าติดไปไหนพี่น้องเอ้ย
Where we go?
I don't know where. Go ahead.
You can try there.
<laughs> มันจะลงป่าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับเจสัน กลับบ้านไปพี่น้อง กลับบ้านละพี่น้องเอ้ย ได้ซ้ำนี่อ่ะ นี่ ได้ถุง ได้เครื่องถุง เกือบเครื่องถุง <laughs> ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ล่ะเนาะพี่น้อง เจสันกลับบ้านแล้วเนาะ
เจสัน
กลับไปห้าม
บ๊ายบายเร็ว
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
Hej då!
ซ้ำนี่ล่ะ